สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับผมกับการสรุปบทเรียนภาษาเกาหลีจากหนังสือภาษาเกาหลี ม.โซลนะครับผม วันนี้เราก็จะมาเริ่มกันที่ part คำศัพท์ของบทที่สี่นะครับผม ชื่อบทที่สี่ก็จะมีชื่อว่า 어디에 있어요 ก็คือที่นี่ที่ไหนนะครับผม อ่าโอเค เดี๋ยวเราไปดูที่ part คำศัพท์กันเลยเนาะ อ่าคำศัพท์ในข้อที่หนึ่งนะครับผม ตรงนี้เขาก็จะให้โยงเส้นเหมือนตัวอย่างเนาะ อันนี้ตัวอย่างก็คือพยองวอนเนาะหมายถึงโรงพยาบาล โอเคเขาเฉลยมาให้แล้ว อ่ะเรามาดูคำแรกกันเลย เดี๋ยวผมจะพาโยงนะครับผมคำแรกนะครับผมคงฮังหมายถึงสนามบินนะครับอ่าลากมาที่เครื่องบินมันมีเครื่องบินเนาะก็จะคงเป็นที่นี่คำต่อมาอูเชกุกหมายถึงไปรษณีย์ครับผมอูเชกุกอ่าไปรษณีย์ที่นี่ครับผมมีจดหมายมีตู้จดหมายอ่าคำต่อมานะครับผมเทซากวันเทซากวันหมายถึงสถานทูตนะครับผมอ่าลากมาคำว่า embassy นะครับตรงนี้มีธงชาติประเทศเกาหลีกับต่างประเทศอยู่อ่าคำต่อมาอึนแฮงนะครับผมหมายถึงธนาคารอ่าโยงมาตรงนี้นะครับผมมีสัญลักษณ์เงินวอนอยู่ก็คือที่นี่นี่เองอ่าแล้วก็คำต่อมานะครับผมคาเกหมายถึงร้านค้านะครับผมร้านค้าอ่ะอยู่นี่ครับร้านขายผลไม้คำต่อมานะครับผมยักกุกหมายถึงร้านขายยานะครับอ่ามีสัญลักษณ์รูปยาอยู่ก็เดี๋ยวลากมาตรงนี้นะครับแล้วก็อันนี้พยองวอนเนาะหมายถึงโรงพยาบาลเขาก็เฉลยไปแล้วอ่าคำสุดท้ายนะครับผมมียงชิลมียงชิลก็คือร้านเสริมสวยนะครับอ่าลากมาตรงนี้เลยมาตรงที่มีหวีดูงงไหมครับเส้นเราลากเราลากเส้นงงๆเนาะมันก็จะทับกันไปหมดแต่ก็พอจะดูออกเนาะอ่า <laughs> โอเคเดี๋ยวเราไปข้อที่สองกันเลยนะครับผมข้อที่สองนะครับผมอันนี้จะเป็นคำบอกตำแหน่งนะครับเขาจะให้เอาคำข้างบนอ่ะมาเขียนนะครับผมเหมือนตัวอย่างมาเขียนในช่องว่างนะครับอ่าอย่างตัวอย่างนะครับผมอ่าทวีนะครับผมหมายถึงหมายถึงอ่าข้างหลังนะครับผมอ่าเขาก็มาเขียนตรงนี้ก็คือหลังรถเนาะมันมันเป็นด้านหลังรถอ่ะเขาก็อันนี้ก็ถือว่าเขาเฉลยมาแล้วนะครับทวีหมายถึงข้างหลังครับผมอ่าคำแรกนะครับผมอับนะครับอับหมายถึงข้างหน้าครับผมก็เดี๋ยวเอามาเติมตรงนี้นะครับผมก็จะไม่ได้พาเขียนเนาะเดี๋ยวผมจะชี้บอกให้สำหรับใครที่มีหนังสือก็เขียนลงบนหนังสือได้เลยนะครับสำหรับใครที่ไม่มีหนังสือก็จดคำศัพท์แล้วก็คำเขียนคำแปลตามที่ผมเฉลยนะครับอ่าคำนี้ทวีเนาะหมายถึงข้างหลังผมเฉลยไปแล้วแล้วก็คำต่อมานะครับผมหยอบนะครับหยอบหมายถึงข้างๆครับผมอ่าน่าจะเป็นอันนี้เนาะข้างๆรถอ่าโอเคอ่าคำต่อมานะครับผมอันหมายถึงในนะครับผมหรือข้างในอันก็น่าจะเป็นอ่าอันนี้เนาะ อันนี้ผมเขียนแล้วกันมันอยู่ไกลไม่อยากลาก อันก็คืออ่ะในกระเป๋าเห็นไหมเขาชี้ไปในกระเป๋าแสดงว่ามันอยู่ข้างใน อ่าคำต่อมานะครับผม อาเร หรือ มิดนะครับผมอาเรหรือมิด อ่าหมายถึง อยู่ข้างใต้ครับผมก็จะเป็นตัวนี้เนาะอยู่ข้างใต้โต๊ะ อ่าคำต่อมานะครับผม V หมายถึงข้างบนครับผมก็คือ อ่าเขียนในช่องนี้นะครับ V หมายถึงข้างบน โอเคคำศัพท์มีข้ออื่นไหมเอ่ยอ่ะหมดแล้วเดี๋ยวอันนี้ไวยากรณ์เดี๋ยวเราไปดู อี พี หน้านะครับ